รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงสมุดคู่มือการใช้รถ
ครับ
หลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญครับ ซื้อป้ายแดงมาเลยด้วยซ้ำแทบจะไม่เคยเปิดศึกษาดูเลยว่า
ครับ ครับ
ในเล่มนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อยากจะให้พี่ยุทธครับ ช่วยอธิบายช่วยให้ความสำคัญกับเรื่องตรงจุดนี้หน่อยว่า
ครับ ครับ
มีประโยชน์ยังไงกับผู้ที่ใช้รถครับ
ผมอยากเรียนว่าการส่งมอบรถใหม่ทุกคันนะครับ เขาจะมีในส่วนของกระเป๋าไปให้เล่มหนึ่ง
อืม
อย่างเช่นกรณีของ All New isuzu มิว เอ็กซ์ ครับ
ครับพี่
เขาก็จะให้กระเป๋ามาหนึ่งใบนะครับ
นี่เหมือนเป็นแฟ้มเอกสารอย่างนี้เลยนะครับอืม
ใช่ครับ หนามากนะครับตอนที่เราทำการเปิดออกก็ตกใจครับ เพราะว่าเล่มนี้หนาจริง
โอ้โห
จากจุดแรกนี่นะครับ น้องแอมก็จะเห็นว่าเล่มนี้คือหนาที่สุด
อ่ะผมช่วยถือนะฮะ
สมุดคู่มือการใช้รถนะครับ เขาจะทำการบอกข้อมูลตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าถ้าเราใช้รถตั้งแต่ภายนอกไปที่ห้องเครื่องยนต์
ครับ
จนถึงภายใน ถ้าเรามีเงื่อนไขการใช้รถที่เราไม่เข้าใจ
ครับ
เขาจะบอกด้วยคู่มือทั้งหมด หรือแม้แต่ที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่แบบไม่ได้ยุ่งยากเกิน
ครับผม
เกิดเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ท่านสามารถทำการตรวจเช็คจากอะไรได้บ้าง
อื
ถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วก็ลักษณะการใช้งานคือ
ม
ให้ความรู้สึกว่าเป็นมิตรต่อผู้ใช้ก็หมายความว่าจากภาพนะครับน้องแอมก็จะเห็นว่าเขาใช้วิธีเป็นภาพวาด
ครับผม ครับ อื
แล้วก็มีคำแนะนำ
ม ครับผมชัดเจนเลยอืม
มีข้อมูลต่างๆ ใช่ครับเพื่อให้เรานั้นสามารถปฏิบัติตามได้อย่างง่ายดาย ถ้าเป็นเรื่องเฉพาะการพื้นฐานไม่ได้ยากท่านอ่านตามมีภาพประกอบ ท่านอาจจะมีการปรับตั้งค่าต่างๆ ด้วยท่านเองอย่างง่ายดายนะครับ
อ๋อ
ในขณะเดียวกันครับ เล่มต่อมาครับน้องแอมนี่คือในส่วนของสมุดรับประกันครับ
นี่ ครับผม
อยากจะเรียนว่าทุกๆครั้งที่เรานำรถเข้าที่ศูนย์บริการนะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องใช้สมุดเล่มนี้แล้ว แต่ท่านติดรถไว้ก็ได้
ครับผม
เพราะว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ช่างเขาทำการบันทึกประวัติให้
อืม
กรณีที่เราขับรถต่อก็จะเห็นประวัติที่แม่นยำ
อืม
พร้อมๆกับเลขไมล์แท้ จุดต่อมาครับ อันนี้คือสิทธิประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่จะทำให้ลูกค้าได้ทราบที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับว่ากรณีที่น้องแอมเอารถเข้าศูนย์เนี่ยนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นเขาจะมีแนะนำในส่วนของ isuzu Super Fast ถ้าท่านทำการนัดหมายรถยนต์ล่วงหน้า
อืม
แล้วท่านวางแผนว่าจะเอารถเข้าที่ศูนย์บริการที่ไหน
ครับผม
นัดหมายวันเวลาเรียบร้อยนะครับ ท่านนำรถเข้าศูนย์ใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ นาที ตรวจเช็คตามระยะเสร็จเรียบร้อยพอดีครับ
ครับผม
นั่นคือในส่วนของ Super Fast Service
อื มครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดน้องแอมมองในง่ายครับ เขาอยากจะเน้นย้ำว่าถ้าเกิดเราเข้าที่ศูนย์บริการเนี่ย
ครับ
จะมีอะไหล่ทางเลือก แล้วก็จะมีการแสดงตัวเลขต่างๆมากมายเพื่อที่เราใช้งานง่าย
อืม
ในการลงทะเบียนก็จะใช้สมาร์ทโฟนของท่านเจ้าของรถมาลงทะเบียนเราก็จะใช้รถแบบง่ายๆ
ครับผม
และเมื่อครู่นี้เพื่อบันทึกประวัติสมาร์ทโฟนเพื่อที่จะทราบได้ว่ารถเราถึงระยะการตรวจเช็คแล้วเป็นต้นนะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปครับ ถ้าท่านใช้รถยนต์ที่เป็นรุ่นท็อปสุดครับ
ครับผม
ในรุ่น Ultimate จะมีในส่วนของระบบ
ครับ
เอ ดี เอ เอส ก็คือกล้องด้านหน้าที่เป็นกล้องคู่ที่จะเป็นตัวช่วยความปลอดภัยขั้นสูง เขาก็จะแนะนำครับว่าถ้าท่านจะต้องติดฟิล์มกรองแสงด้านหน้าแบบเต็มบานหน้า
อืม
มีเทคนิคการติดฟิล์มแบบเต็มกระจกหน้าอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายครับก็คือในส่วนของ isuzu Mu X นะครับ The Exclusive ทันทีที่ท่านเจ้าของรถ
ครับผม
isuzu Mu X นะครับซื้อรถใหม่ All New isuzu Mu X แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทางบริษัทตรีเพชร isuzu จำกัดก็จะทำการมอบสิทธิพิเศษให้กับท่าน สิทธิพิเศษดังกล่าวนั้นก็คือจะมีหลากหลายมากมาย ก็คือเป็นไปตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้า อย่างเช่นนะครับในส่วนของที่พักกิจกรรมที่ลูกค้าชื่นชอบ
ครับผม
โดยบริษัทก็จะมีในส่วนของการติดต่อล่วงหน้าไว้ท่าน แล้วท่านก็จะสามารถใช้ทริปแบบ Exclusive ได้อย่างสบายๆนะครับ
อืม
ทั้งหมดนี้ก็คืออยากให้ท่านมองดูนะครับว่าจากการที่ท่านได้ซื้อรถยนต์ใหม่หนึ่งคันนะครับ
ครับผม
ผมอยากจะเรียนว่าเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายนั้นได้ทำการอธิบายรถยนต์แล้วก็ส่งมอบรถยนต์อย่างถูกต้องใช่แล้วหรือไม่
ครับผม
จุดต่อมาก็คือลูกค้าท่านผู้ชมก็ได้ทำการศึกษาข้อมูลจากเล่มต่างๆ แล้วหรือไม่
อืม ครับผม
หรือแม้แต่ตอนที่ท่านได้ดาวน์โหลดทุกอย่างเข้าสู่สมาร์ทโฟน เราก็จะให้ท่านใช้ทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเพราะอยู่ในสมาร์ทโฟนแล้ว
ครับผม
นำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะก็ใช้สมาร์ทโฟน
อืม
เล่มนี้เพียงแค่บันทึกประวัติเฉยๆนะครับ
ครับผม
สิทธิพิเศษที่กล่าวมานั้นก็คือเพื่อที่จะเป็นสิทธิพิเศษจากการครอบครองรถยนต์
ครับผม
isuzu ในรุ่นต่างๆครับ
สิ่งสำคัญที่สุดหัวใจเลยคือคู่มือการใช้รถศึกษาเขาทำออกมาแล้วเนี่ยอ่านง่ายมากฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาเราสองคนแล้วครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะ
Z T V Z T V.
และตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ Bluebell Cafe ค่ะ ต้องบอกว่าที่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเขาโดดเด่นมากเรื่องของการตกแต่ง เพราะว่าร้านมีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นล่างที่เอนั่งอยู่ตรงนี้ตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจดอกไม้ มีมุมแบบน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ สีสันสวยงามมาก ส่วนชั้นที่ สอง เขาตกแต่งเป็นสไตล์บาร์ลับ ส่วนชั้นที่ สาม เป็นห้องประชุมค่ะ ก็ตกแต่งเป็นสไตล์อวกาศ และนอกจากนั้นทุกเย็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังมีดนตรีสดอีกด้วยแหละค่ะสำหรับอาหารนะคะคุณผู้ชมเมนูแบบเยอะมากนะคะ เสิร์ฟเป็นอาหารไทยแล้วก็นานาชาติ นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องดื่มและขนมหวานหลากหลายเมนูอีกด้วยค่ะ และวันนี้นะคะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โห เยอะมากๆนะคะ มาประเดิมกันที่อย่างแรกสลัดทูน่านะคะ เป็นผักสดๆจากฟาร์ม แล้วน้ำสลัดก็มีให้เลือกเยอะนะคะ วันนี้เอเลือกมาเป็นน้ำสลัดเทปันไอซ์แลนด์ค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ ผักสลัดเขาสดแล้วก็กรอบมากค่ะ น้ำสลัดจะมีความหวานนะคะ แล้วก็เปรี้ยวแซมเล็กน้อย อร่อยเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ อันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซอสหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็มีผักสลัดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ ซอสบาร์บีคิวเขาจะมีความครบรส แล้วก็หมูก็นุ่มกำลังดีเลยล่ะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็นสปาเกตตี้ซอสไก่อันนี้มาลองชิมกันเลยนะคะ เมนูนี้นะคะเป็นซอสไก่แบบเข้มข้นมีความเปรี้ยวๆด้วยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบเลยละค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูอย่างต่อมานะคะ เป็นข้าวไข่นุ่มปูอัดอัดแน่นไปด้วยเครื่องนะคะ แล้วก็นมเนย ผู้ชมดูสิคะเขาทอดมาไข่เยิ้มกำลังดีเลยละค่ะ เมนูนี้หอมนมเนยมากค่ะคุณผู้ชม เหมาะกับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลยละค่ะปิดท้ายก็ด้วยเมนูแบบไทยๆรสชาติจัดจ้านกันบ้างนะคะ นั่นก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อน ถ้าคุณผู้ชมได้กลิ่นนะคะ จะหอมมากๆเลยล่ะค่ะ มาลองชิมเลยนะคะ แซ่บมาก เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดต้องสั่งเลยนะคะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศที่ดีๆแบบนี้ต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ Bluebell Cafe การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ คุณผู้ชมวิ่งมาจากถนนติวานนท์เลี้ยวขวาเข้ามาที่เมืองทองธานี ตรงมาที่ถนนบอนสตรีทประมาณแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือ มีที่จอดรถมากมายเลยล่ะค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับช่วง Z News วันนี้เอ๊ก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท mg Sales ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ mg ในประเทศไทย จับมือพันธมิตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรต่างๆ ร่วมให้ความช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้คนไทย สามารถก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ผ่านโครงการ Together for Better Thailand mg เชื่อว่าสิ่งสำคัญที่จะทำให้ก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า คือการร่วมมือกันของทุกภาคส่วน จะทำให้มีพลังเพื่อเอาชนะอุปสรรคจึงจัดทำโครงการ Together for Better Thailand ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า หนึ่ง ปี mg ได้สนับสนุนและบูรณาการการทำงานร่วมกับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ตลอดจนภาคประชาชนอย่างต่อเนื่อง mg ยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมไทย ถึงแม้ mg จะเข้ามาทำธุรกิจในไทยไม่นานนัก แต่ก็ตระหนักอยู่เสมอว่าสังคมไทยและคนไทยได้ให้โอกาสยอมรับและให้ความเชื่อมั่น การตอบแทนคือหน้าที่ที่สำคัญยิ่งของชาว mg โดยจะตั้งใจและเต็มใจลงมือทำอย่างเต็มที่ พร้อมให้ความช่วยเหลือและทำประโยชน์ให้กับสังคมในหลากหลายรูปแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และจะเดินเคียงข้างคนไทยไปด้วยกันค่ะ Mazda ประเทศไทยขยายโมเดลธุรกิจในรูปแบบใหม่ บนทำเลใจกลางชุมชนย่านวัชรพล เปิดศูนย์บริการเพื่อให้บริการเฉพาะด้านการตรวจเช็ครถตามระยะทางแบบเร่งด่วน และสามารถรอรับรถกลับได้ทันทีภายใน สามสิบ นาที พร้อมตั้งเป้าเปิดให้บริการเพิ่มในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อสานต่อปณิธานในการส่งมอบบริการที่เหนือระดับให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด
Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เปิด Mazda Fast Service นะครับซึ่งเป็นศูนย์บริการมาตรฐานเป็นแห่งแรกในประเทศไทยโดยผู้จำหน่ายของเราคือ Mazda Albatros Mazda Fast Service จะเป็นโปรแกรมพิเศษที่ทาง Mazda Sales ประเทศไทยเนี่ยริเริ่มขึ้นกับผู้จำหน่ายเพื่อที่จะให้บริการได้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็จะเริ่มเดินหน้านะครับโดยใช้กลยุทธ์นะครับยุทธศาสตร์ของการที่จะปรับปรุงการให้บริการอย่างรวดเร็วนะครับในจุดหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นประดิษฐ์มนูธรรม หรือว่าในส่วนของถนนศรีนครินทร์เพชรเกษม เจริญนครนะครับหรือว่าในต่างจังหวัดอย่างเช่นจังหวัดขอนแก่นเป็นต้นก็จะเป็นแผนกลยุทธ์พื้นที่ที่ทาง Mazda Sales ประเทศไทยจะร่วมมือกับผู้จำหน่ายทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะนำเสนอโชว์รูม Mazda Fast Service เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป Mazda Fast Service จะเป็นอีกสถานที่หลักสถานที่หนึ่งนะครับที่ทาง Mazda Albatros สามารถที่จะใช้รองรับลูกค้าได้เรียนเชิญนะครับที่ Mazda Fast Service นะครับที่ถนนวัชรพลครับ
การขยายศูนย์ service ที่ให้บริการแบบเร่งด่วน หรือ Fast Service เป็นทางเลือกที่เหมาะสมเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของศูนย์ใหญ่ และเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเข้ารับบริการของลูกค้า ถือเป็นการยกระดับคุณภาพบริการหลังการขายให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Greenhouse Bistro สวัสดีค่ะ